เมนูป่นกบใส่ดอกผักก้านจองก็มาค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาทำกับข้าวง่ายๆ แบบบ้านๆนะคะแต่อร่อยมากจ้ะ วันนี้แม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูป่นกบใส่ดอกผักก้านจองค่ะ เห็นเขาทำคลิปกันนะคะ ดอกผักก้านจองนำมาป่นใส่ปลาทูก็น่าอร่อย แต่แม่ผึ้งพอดีมีกบนะคะ ได้กบมาจากพี่ช่างที่ทำงานนะคะ ที่โกดังนำมาฝากจ้ะ แม่ผึ้งก็ได้นำมาขังเอาไว้ก่อนเนาะยังไม่ได้ทำกินจ้ะวันนี้แหละถึงเวลาแล้วที่ ได้คิวมาทำกับข้าวกับกบนะคะ แม่ผึ้งได้เก็บผักก้านจองแล้วก็พริกจากในสวนนะคะ มาวัตถุดิบเราไม่ต้องซื้อนะคะกบก็นำมาปิ้งให้สุกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นำผักก้านจองนะคะ พริกเขียวนะคะ พริกสดที่เราเก็บมาแล้วก็หอมกระเทียมนำมาจีไฟให้สุกค่ะ กบนะคะแม่ผึ้งจะนำมาสับเนาะแม่ผึ้งจะสับช่วงหัวนะคะ มาถึงช่วงกลางนะคะ ส่วนช่วงล่างแม่ผึ้งเก็บเอาไว้ทำอีกเมนูหนึ่งค่ะพอเราสับเสร็จแล้วนะคะ สับให้ละเอียดแล้วก็นำมาตำให้ละเอียดอีกครั้งค่ะ เพื่อความมั่นใจว่าเขาละเอียดดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะแม่ผึ้งก็ใส่พริกหอมกระเทียมที่เราจีลงไปตำให้ละเอียดเลยค่ะเพื่อนๆ ตำจนกว่าเขาจะเข้ากันแล้วแม่ผึ้งก็ได้ต้มน้ำปลาร้าใส่ใบมะกรูดให้หอมๆเลยค่ะ ตำพริกเข้ากันแล้วแล้วก็นำดอกผักก้านจองที่เราจีไฟนะคะ ลงนำไปตำให้ละเอียดเลยค่ะตำเข้าให้เข้ากันเลย ต่อไปก็ปรุงรสนะคะ ใส่ผงนัวจ้าน้ำปลาร้าที่เราต้มนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ปรุงรสชาติให้ถูกปากถูกใจค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ตามด้วยต้นหอมโรยนะคะ โรยหน้านิดนึงเพื่อความสวยงามแล้วก็เพิ่มความหอมนะคะ เพียงเท่านี้เราก็ได้กับข้าวแบบบ้านๆแซ่บๆทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ มาค่ะมากินข้าวด้วยกันกับแม่ผึ้งนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อเช้านะคะ นี่เลย ดอกชมจันทร์ค่ะได้สองดอกนะคะนำมาลวกกินกับน้ำพริก เขาออกดอกได้ทีละสองดอกสามดอกต้นเขายังไม่เยอะนะคะ ยังไม่แตกเครือเยอะจ้ะนี่ก็เป็นน้องแมวนับตังเวลากินข้าวก็จะมานั่งข้างๆ ไม่ได้จะแย่งกินอะไรนะ รอกินผักค่ะ มีผักอะไรที่เขากินได้ก็คือผักแตงจ้าแล้วก็ผักกาดถ้าเขาเห็นเขาก็จะจะมาด้อมด้อมมองมองแถวเรากินข้าว แล้วเขาก็บอกว่าขอแตงกินหน่อยจ้ายายให้แตงไปหนึ่งชิ้นนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันกับแม่ผึ้งนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแวะมากินข้าวกับแม่ผึ้งนะบอกไว้เลยว่ากับข้าวแบบแบบภาคกลางแบบหรูหรานี่ไม่มีเด้อจะมีแต่กับข้าวแบบบ้านๆแบบนี้ค่ะ แบบอ่อมๆแกงๆตำป่นอะไรอย่างนี้เนาะจะมีเยอะค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ